เมื่อก่อนเราช่วยไทยรบชนะ ท่านก็มาเฝ้าในหลวง ในหลวงให้ผู้ปกครองแม่สลอง ให้พวกเราสัญชาติไทยนะครับ ต่อไปภาพสี่คนไทยเราตำแหน่งมีสูงสุด ภาพที่ห้าอังกฤษทหารเรือ ภาพที่หกเมื่อก่อนท่านในพลสร้างโรงเรียนจีนให้ลูกหลานคนจีน บทที่หนึ่งเรียนจบ ภาพสุดท้ายนะครับ สหราช สหราชอังกฤษไทยเรามาปรึกษา ทำไมกรมพล 93 อพยพเข้ามาเมืองไทยได้ยังไง ตอนนั้นนะครับผม 40-50 ปีก่อนบ้านเมืองไม่สงบสุข ท่านก็ถอยออกจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่อยู่นานครับ มาวนอยู่ที่พม่า จนถึงวันนี้เมืองไทยเราภาคเหนือแม่สลอง ท่านก็เป็นคนมาก่อสร้างปลูกเบิกสร้างสถานที่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่านะครับ วันนี้ไม่ใช่ป่า เป็นสนามนักท่องเที่ยว เราจะมีเสียงท่านวันนี้ครับ นายพลต้วน ข้อหนึ่งก็ช่วยรบชนะมา ถึงลูกน้องท่านเสียชีวิตไม่น้อยก็จริง ตกลงชนะมา ข้อสองท่านก็สร้างโรงเรียนจีนให้ลูกหลานคนจีน ข้อสามท่านก็สร้างสมาคมเรียนอยู่ที่กรุงเทพ ข้อสี่ท่านก็ปลูกชาจนถึงวันนี้ประชาชนมีรายได้ เมื่อก่อนลำบากนะครับผม จากนี้เดินเท้าเป็นอุปสรรค ไปแบกข้าวขึ้นมาและอาหารทุกสิ่งนะครับ วันนี้สามท่านก็เห็นนะครับ ถนนหรือยัง แม่สลองส่งถึงหน้าบ้าน ข้าวปลาอาหารทุกสิ่ง ตัวผมเองนะครับ ตั้งแต่อายุ 10 ขวบมาอยู่กับท่านเข้ามา พ่อผมเป็นลูกน้องนายพลต้วน ไปช่วยรบเขาเสียสนามรบ ผมขัดข้องพ่อแม่สั่งสอน ผมได้จากกรมพล 93 ทหารมีความรู้สึกใกล้เคียงนายพลต้วนสั่งสอน แล้วเมื่อก่อนผมมีเงินเดือนไต้หวัน เงินเดือนไทย แล้ววันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมเป็นคนสมัครใจอยู่ที่นี่ ถ้าสามท่านมีศรัทธาน้ำใจอุดหนุนนะครับ เอ็นถาด ผมได้มาทำนะครับ ซื้อผลไม้ ซื้อธูป ซื้อเทียน ซื้อดอกไม้มาคารวะท่านทุกวัน สิ่งที่เหลือนะครับ ผมเอาเก็บไว้อุดหนุนครอบครัว ขอขอบคุณสามท่านอย่างสูงนะครับ อวยพรให้โชคดีครับผม